นั้นได้เคยบอกกับท่านไว้แล้วว่า จุดแข็งของฝ่ายเขาคือการทหารนะ ดังนั้นเราไปสร้างกองกำลังติดอาวุธไปสู้กับเขาเนี่ยนะไปสู้ในจุดแข็งเขาเนี่ยนะคุณจะไปเอากองกำลังที่ไหนล่ะคุณจะไปสู้กับกองทัพทั้งกองทัพได้ นี่คือความคิดของคนที่คิดแค่ชั้นเดียวนะหรือว่าคิดด้วยเจตนาดีนั่นแหละแต่ว่าเจตนาดีที่ ไม่ได้ดูความเป็นไปได้ไง คือวันนี้เราต้องเข้าใจศาสตร์ของการเมืองการปกครองเผด็จการเนี่ยนะเขามีจุดแข็งในเรื่องของการทหารนะ ท่านผู้ฟัง ดังนั้นการทหารหมายความว่าการต่อสู้ด้วยอาวุธเขามีจุดแข็งเขาเหนือกว่าใคร ดังนั้นเวลาเราจะเอาชนะเขาเนี่ยไม่ใช่เราไปเอาชนะในจุดแข็งของเขาเราต้องไปเอาชนะในจุดอ่อนของเขา จุดอ่อนของเขาคือการเมืองเขาเสีย เราจะต้องทำให้ประชาชนเนี่ยเกลียดชังเขามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ และหลังจากประชาชนเกลียดชังเขามากขึ้นแล้วประชาชนรู้สึกโกรธแค้นเขาแต่ต้องเอาจากเรื่องความเป็นจริงทั้งหมดนะอย่าได้มาโปรปากันด้าหรืออย่าได้ไปหลอกนะการเมืองเนี่ยนะการเมืองในนั้นแนวมวลชนเนี่ยจำเอาไว้ไอ้บางคนเนี่ยคิดว่าเก่งนะ จะต้องหลอกมวลชนอย่างนั้นอย่างนี้เอาข่าวนั้นข่าวนี้มาปล่อยอะไรอย่าไปทำครับ เพราะอันนั้นเนี่ยนะมันไม่ใช่เป็นดาบสองคมนะมันเป็นดาบคมเดียวนะที่จะบาดมือเราเองนะ เพราะถ้ามวลชนเขารู้ว่าสิ่งที่เราพูดนั้นไม่จริงเมื่อไหร่เนี่ยนะไอ้ความเสื่อมศรัทธาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะไอ้ที่คุณทำไปทั้งหมดเนี่ยมันจะจบทันทีนะ ดังนั้นใครก็ตามที่จะมาคิดแบบไปหลอกลวงมวลชนมาคล้อยตามอย่าทำเอาความจริงไปพูดช้าเร็วขนาดไหนไม่สำคัญสำคัญต้องเอาความจริงเอาความจริงออกมาและก็เป็นความจริงที่นะไม่มีอคติด้วยนะ นี่แหละมันถึงจะได้มวลชนได้แนวร่วม ผมเองผมยึดหลักอย่างนี้ครับ เมื่อเราได้แนวร่วมมากมายกายกองเต็มบ้านเต็มเมืองและนะประกอบกับเนี่ยนะครับไอ้ผลกระทบเนี่ยนะในด้านเลวร้ายมันหนักขึ้นทุกวันเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ คนมันจะยกระดับเขาเรียกว่ายกระดับจิตสำนึก นะจิตสำนึกจากการรับรู้เนี่ยนะ มาเป็นความร่วมมือนะ พอความร่วมมือแล้วจะยกระดับจากความร่วมมือเนี่ยนะครับ ไปร่วมรับผิดชอบแล้วนะร่วมมือได้แค่บางทียังไม่ถึงร่วมรับผิดชอบแล้วร่วมมือแค่ร่วมกันนะปรึกษาหารือร่วมกันนะคือร่วมคิดร่วมมือคือร่วมคิด หลังจากร่วมคิดแล้วนะมันยกระดับขึ้นไปถึงขั้น ร่วมรับผิดชอบแล้ว ร่วมคิดและทีนี้ก็ร่วมลงมือทำนะร่วมคิดแล้วก็ร่วมทำร่วมรับผิดชอบ นี่ มันจะขึ้นไปเป็นลักษณะเป็นลำดับลำดับอย่างนี้ นี่คือการจัดตั้งนะมวลชนเพื่อการต่อสู้กับกองทัพ บางคนบอกไปสู้กันที่ไหนเราไม่เห็นสู้เลยก็นี่แหละคือการต่อสู้กับกองทัพละการต่อสู้กับกองทัพเนี่ยนะของเผด็จการนะไม่ได้หมายความว่ากองทัพประชาธิปไตยนะ หมายความว่าต่อสู้กับกองทัพของเผด็จการ การต่อสู้ของกองทัพเผด็จการเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไปมองตัวทหารเนี่ยเป็นเผด็จการทั้งหมดและเป็นฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะไม่ใช่นะ เราจะมองเฉพาะผู้นำนะผู้นำที่เผด็จการมันแต่งตั้งขึ้นมาเหมือนไอ้พวกคสช.เหมือนกับไอ้นายพลที่มันแต่งตั้งขึ้นมานี่แหละนะไม่กี่คนหรอกในกองทัพเนี่ยนะไอ้พวกนี้คือศัตรูของเรา ทีนี้เราจะต้องทำให้คนพวกนี้นะมันเป็นศัตรูกับประชาชนให้ได้และต้องทำให้ทหารในกองทัพนั้นเนี่ยนะครับมีความรู้สึกว่าไอ้เหี้ยนะมึงเนี่ยนะทำไม่ถูกแล้วมึงเนี่ยนะไปเป็นศัตรูกับประชาชนกูไม่เอาด้วยกับมึง คือพูดง่ายๆว่าทำให้ทหารในกองทัพเนี่ยนะเปลี่ยนจุดยืนและมายืนอยู่ฝ่ายประชาชนให้ได้ นี่คือลักษณะการต่อสู้กับจุดแข็งของเขาโดยเอาจุดอ่อนของเขาเนี่ยแหละครับขึ้นมานำจุดอ่อนของเขาคือการเมืองนะ การเมืองที่มันเป็นเผด็จการนะเอาการเมืองที่มันเป็นเผด็จการว่ามันส่งผลร้ายอย่างไรและชี้เขาเห็นผลและเอาจากความจริงเหมือนกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนี่แหละนะเรามาเผยแพร่ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยจนในที่สุดคนมันเกิดความเข้าใจแล้วเกิดให้ความร่วมมือแล้วนั่นแหละครับ วันที่ดีเดย์จริงๆคือวันนั้นแหละนะเรากำหนดไม่ได้หรอกนะมานั่งกำหนดเอาวันนี้ไม่ได้ พอวันนั้นมาถึงเนี่ยประชาชนทุกฝ่ายให้ร่วมมือกันวันนั้นเนี่ยนะแค่องค์การนำชี้อะไรออกไปมันก็จะมีการขานรับองค์การนำส่งซิกนะส่งสัญญาณอะไรออกไปมันก็จะมีคนรับไปปฏิบัตินะครับและที่สำคัญที่สุดวันนี้ เราต้องทำให้มวลชนเติบโตมีแนวร่วมอย่างขนาดใหญ่เติบโตเข้มแข็ง ขณะเดียวกันนั้นเราก็ต้องทำในกองทัพซึ่งเรามีทหารนะฝ่ายเรามีตำรวจฝ่ายเราให้พวกนั้นเนี่ยเขารับหน้าที่นะในวันที่มีความพร้อมด้วยการนะยึดอำนาจกันในกองทัพยึดอำนาจกันในสถาบันกรมตำรวจในกองนะในนั่นนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สองหน่วยงานนี้เนี่ยนะเราจะต้องยึดอำนาจเพราะเป็นแหล่งอาวุธนะ และคนที่ยึดอำนาจได้ดีที่สุดนั่นนะไม่ใช่นะนายกนายขอผู้นำมวลชนที่เปล่าอยู่ แต่นั่นมันต้องเกิดขึ้นในกองทัพนะตามศาสตร์ที่เขาบอกว่าป้อมปราการตีแตกจากภายใน เราไม่สามารถตีกองทัพจากภายนอกเข้าไปได้หรอกนะอย่าเก่งกันนักเลยนะคุณไปสู้ไปตีกองทัพจากภายนอกนี่มันไม่ได้หรอกนะป้อมปราการมันตีแตกจากภายใน บางคนบอกว่าเนี่ยนะบางคนบอกว่านะถ้ามวลชนแล้วลุกขึ้นพร้อมกันทั้งจังหวัดทั้งประเทศเนี่ยนะ ไอ้ค่ายทหารที่มีอยู่นั้นเนี่ยนะ มันไม่กล้าหรอกไอ้อย่างนั้นนะท่านพูดได้ท่านสมมุติเอาได้แต่ความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้นะ ความเป็นจริงก็ควรจะการเกิดขึ้นนะนี่ผมจะอธิบายให้ฟัง การเกิดขึ้นของแห่งความเป็นจริงที่จะยึดอำนาจกองทัพได้ก็หมายความว่าหนึ่งมวลชนตื่นตัวและก็พร้อมรอเวลาที่จะลุกขึ้นพร้อมกันนั้นโอเคนะ ขั้นที่สองในกองทัพจะต้องสุกงอมนะหมายความว่ายังไงสุกงอมเนี่ยสุกงอมเนี่ยไม่ใช่เปิดเผยนะเป็นการลับนะแต่รู้กันเฉพาะในฝ่ายของเปลี่ยนระบอบ รู้กันเฉพาะในองค์การนำ รู้ว่าวันนี้ในกองทัพของเราเนี่ยนะทหารของเราเนี่ยพร้อมนะพร้อมแล้วล่ะเรามีกี่คนเรามีกี่กองร้อยเรามีอะไรต่ออะไรที่พร้อมที่จะยึดอำนาจนะ แล้วก็เมื่อพร้อมกันแล้วนะมวลชนก็สร้างเงื่อนไขภายนอกนะ ภายนอกมวลชนสร้างเงื่อนไขโดยการหนึ่งนะปฏิเสธทั้งรัฐธรรมนูญและรัฐบาลอะไรแล้วก็ไล่ไม่ให้มันอยู่ แล้วก็นะเรียกร้องให้ประเทศไทยเนี่ยนะสร้างประชาธิปไตยแล้วก็ผมบอกว่านะว่างๆนี่เราเขียนรัฐธรรมนูญเราเองเราไม่ต้องไปรอสสรหรอกการเขียนรัฐธรรมนูญบอกแล้วให้เขียนขึ้นต่อหลักการปกครอง5ประการที่ผมให้ไปแล้ว นะเราสร้างตุ๊กตารัฐธรรมนูญขึ้นมานะแล้วเราให้เคลื่อนไหวทางการเมืองว่าต่อไปเนี่ยนะเนี่ยประชาชนเสนออย่างนี้นะเราไม่รอแล้วสภาสเพอเฮียอะไรไม่รอแล้วนะนั่นหมายความว่าวันที่เรามีความพร้อม มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะออกมาและหนึ่งมันจะบอกว่าไอ้พวกที่แก้รัฐธรรมนูญคราวนี้มันเป็นกบฏนะมันจะปราบเราแล้วนะมันจะปราบเราแล้ว นะพอมันได้อย่างนั้นเนี่ยนะเรา วันถ้าเราพร้อมอยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องอ่านในขาดว่ามันจะปราบเรา นั่นคือวันที่เราพร้อมที่ให้มันปราบไปแต่ไม่ใช่ว่าไปยืนให้มันปราบเฉยๆไม่ใช่ นะพอมันเริ่มประกาศแค่ว่านะจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะเนื่องจากว่าขัดต่อมาตรา116เป็นกบฏในราชอาณาจักรอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นงั้น นั่นแหละครับท่านผู้ฟัง เราได้ยื่นคำขาดทันทีฝ่ายประชาชนยกระดับจากการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญยกระดับทันทีนะ เขาเรียกว่ายกระดับการต่อสู้ถึงขั้นเขาเรียกว่านะพีคที่สุดหรือว่าไคลแม็กซ์ของมันก็คือการยื่นอัลติเมตัมหรือว่ายื่นคำขาด ยื่นคำขาดยังไงยื่นคำขาดบอกว่าให้พวกมึงทั้งหมดนะ วันนี้ประชาชนนะโดยองค์การของประชาชนจะใช้คำว่าสภาประชาชนหรืออะไรก็แล้วแต่ ขอประกาศว่าประเทศไทยต่อไปนี้จะต้องปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง และการคำประกาศของรัฐบาลถือเป็นคำประกาศของเผด็จการที่ไม่เคารพสิทธิและเสรีภาพประชาชนดังนั้นรัฐบาลมีความผิดขอให้รัฐบาลนะ ยุติบทบาทและก็นะให้มารายงานตัวเนี่ยนะ กับนะสภาประชาชนเนี่ยมีใครบ้างที่เป็นประธานสภามีอะไรต่ออะไรนะ นี่นะครับเพื่อที่จะนะถ่ายโอนอำนาจมาให้ปวงชนชาวไทยได้เข้าไปบริหารประเทศนี่นะไอ้บางคนบอกผมบ้าเหรอเนี่ย ผมไม่บ้าหรอกครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยนอกจากมันไม่ให้แล้วมันจะบอกว่านี่แหละนี่แหละพวกขบฏละนะให้ปราบปราม มันจะใช้กฎอัยการศึก พอใช้กฎอัยการศึกตรงนั้นแหละครับนะเราลุกขึ้นพร้อมกันทั้งประเทศ นั่นแหละครับและก็ในกองทัพ จะมีนายทหารนะไม่รู้นะจะเป็นยศระดับไหนไม่สำคัญจะมีทหาร ที่จะต้องออกมาหรือไม่ ก็ใช้ปืนจี้หัวผู้นำในกองทัพ หรือไม่ก็อาจจะนะ จัดการเด็ดขาดกับผู้นำในกองทัพที่ประกาศนะเล่นงานประชาชน ยึดอำนาจในกองทัพนะยึดอำนาจในกองทัพและประกาศทันทีว่านะกองทัพเป็นของประชาชนพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับประชาชนและสภาประชาชนแทนที่จะเป็นสภาเผด็จการ เท่านั้นแหละครับมันจะกลายเป็นการปฏิวัติไม่ใช่เป็นการรัฐประหาร กองทัพยึดอำนาจกันเองในกองทัพนะ แล้วก็เปลี่ยนบทบาทหน้าที่ของกองทัพจากพิทักษ์ระบอบเผด็จการมาพิทักษ์นะองค์การนำฝ่ายประชาธิปไตยหรือเรียกว่าสภาประชาชนของฝ่ายประชาธิปไตยและก็มีหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองนะรัฐบาลใหม่ของประชาชน รัฐบาลใหม่ของประชาชนเกิดขึ้นจากพลังของมวลมหาประชาชนเนี่ยนะครับที่ประกาศลุกขึ้นมาพร้อมต่อสู้และก็กองทัพให้ความร่วมมือตำรวจทหารได้ความร่วมมือนะและก็ยึดอำนาจเอามาได้แล้วก็ตั้งรัฐบาลของนะรัฐบาลของประชาชนรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยขึ้นมาเขาเรียกว่ารัฐบาลเฉพาะกาลนะครับในตอนนั้นเนี่ยหลังจากยึดอำนาจได้แล้วเนี่ยนะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเห็นไหมครับมันต่างกันยึดอำนาจแบบไอ้เลมันยึดนะยึดแล้วไปรักษาระบอบเผด็จการเอาไว้ แต่อันนี้เนี่ยประชาชนประกาศลุกขึ้นทหารพร้อมใจกันยึดอำนาจในกองทัพและก็มาประกาศสนับสนุนนะองค์การนำของประชาชนนอกกองทัพนะแล้วก็เมื่อประกาศแล้วนะครับก็เข้าร่วมกับประชาชนทำหน้าที่เป็นทหารของประชาชนไม่ใช่เป็นทหารของพระราชาต่อไปนะแล้วก็ดำเนินการและตามรัฐบาลเฉพาะการมอบหมายให้ดำเนินการนะครับ รัฐบาลเฉพาะการก็มีหน้าที่นะมีหน้าที่เขาเรียกว่ามีหน้าที่ตามรัฐบาลเฉพาะการ หมายความว่าไงหมายความว่าหนึ่งรีบนะเมื่อได้อำนาจมาแล้วประกาศว่าต่อไปนี้ประเทศไทย จะยกเลิกระบอบราชาธิปไตยอย่างสิ้นเชิงนะครับ 2จะปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยโดยมีหลักการปกครองนะ5ประการ 1นะอำนาจสูงสุดเป็นของปวงชนชาวไทยและปวงชนชาวไทยเป็นผู้ใช้ 2เสรีภาพบริบูรณ์ 3ความเสมอภาค 4หลักยึดหลักกฎหมายและ5นะการปกครองที่มาจากการเลือกตั้ง elected government นี่นะครับเมื่อรัฐบาลเฉพาะกาลประกาศอย่างนี้ขึ้นมาก็เท่ากับประเทศไทยถึงไม่มีรัฐธรรมนูญก็ปกครองได้นะยกเลิกรัฐธรรมนูญยกเลิกกฎหมายนะทั้งหมดที่คสช.สร้างขึ้นมาหรือว่าเผด็จการสร้างขึ้นมาสมัยไหนต่อสมัยไหนครับยกเลิกหมดเลยแล้วก็รัฐบาลเฉพาะกาลมีลักษณะพิเศษคือมีอำนาจรวมศูนย์เขาเรียกว่าอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการเนี่ย เขาจะโอนเอาไปไว้ที่รัฐบาลเฉพาะกาลในเวลาเปลี่ยนถ่ายอำนาจหรือในเวลาเปลี่ยนระบอบเนี่ยเมื่อยึดอำนาจได้แล้วเนี่ยนะ รัฐบาลเฉพาะกาลจะมีอำนาจเต็มนะครับใน3นะองค์กรแห่งอำนาจอธิปไตยคือนิติบัญญัติบริหารและตุลาการนี่นะครับท่านผู้ฟังครับฟังดูแล้วมันคล้ายๆมาตรา44ใช่ไหมใช่ครับ แต่มาตรา44นั้นรัฐบาลเฉพาะกาลประยุทธ์วันนี้ก็เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลแต่เสือกเอานะรัฐบาลเฉพาะกาลนั่นนะไปทำหน้าที่ไปรักษาระบอบเผด็จการเอาไว้นะครับนี่นะครับมันเหมือนกันกับโครงสร้างแต่เปลี่ยนแต่ว่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ เพราะฝ่ายประชาชนยึดอำนาจได้แล้วรัฐบาลเฉพาะกาลก็มีอำนาจมีมาตรา44นั่นแหละเขาเรียกว่ามีอำนาจรวมศูนย์เบ็ดเสร็จ เพราะอะไรครับถ้าไม่มีอำนาจรวมศูนย์เบ็ดเสร็จคุณจะแก้ปัญหาในช่วงเปลี่ยนผ่านไม่ได้ไม่ทันการนะครับและอีกอย่างหนึ่งเขาจะไปใช้ช่องทางปกติไปขึ้นศาลปกติไปเอาผิดมันได้ไหมไม่ได้นะคุณจะไปใช้ช่องทางบริหารแบบปกติต้องไปประชุมครม.อะไรต่ออะไรไม่ได้นะคุณจะไปใช้ช่องทางปกตินะไปประชุมสภาให้ยกมือนับมือกันไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะครับรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยจะทำหน้าที่แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะแต่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนทีนี้ผลประโยชน์ของประชาชนและเพื่อประชาธิปไตยดูตรงไหนครับดูตรงนะการบริหารประเทศการตัดสินอะไรทุกอย่างเนี่ยนะมันจะต้องขึ้นต่อหลักการ5ประการนะจะไม่ไปขัดแย้งกับหลักการ5ประการของระบอบประชาธิปไตยนั่นแหละครับคือการบริหารประเทศนะภายใต้รัฐบาลเฉพาะกาล ที่เริ่มต้นเขาเรียกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของระบอบประชาธิปไตยมันเริ่มต้นมาจากรัฐบาลเฉพาะกาลครับแต่ว่ารัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เมื่อมวลชนร่วมกับกองทัพนะยึดอำนาจคืนมาได้จากฝ่ายเผด็จการนะครับและก็กองทัพกลายมาเป็นกองทัพของประชาชนที่จะพิทักษ์รักษารัฐบาลเฉพาะกาลและนะระบอบประชาธิปไตยเอาไว้ นั่นนะครับคือที่นะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนระบอบหรือว่าเขาเรียกว่าการถ่ายโอนอำนาจหรือว่า transfer power เนี่ยนะครับ การเปลี่ยนระบอบจะต้องเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเฉพาะกาลจะต้องมีรัฐบาลเฉพาะกาลรัฐบาลเฉพาะกาลจะเกิดขึ้นได้ต้องมีองค์การนำนะครับองค์การนำจะชนะได้หรือไม่ต้องอยู่ที่ยุทธศาสตร์และการต่อสู้นะครับนี่ครับนะแต่ถ้าเรามียุทธศาสตร์และการต่อสู้เรามียุทธศาสตร์ต่ำกว่าไม่คิดเปลี่ยนระบอบมันก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนระบอบได้นะ และมันก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะได้ แต่ถ้าเราคิดเรื่องเปลี่ยนระบอบเราก็มีทางที่เอาชนะได้เพราะเราไปทำในเรื่องนะเรื่องใดก็ตามเราก็จะได้เรื่องนั้น ที่ผ่านมาเราไม่ได้ไปทำการเปลี่ยนระบอบเราก็ไม่ได้การเปลี่ยนระบอบเราได้แต่การเลือกตั้งเราได้แต่รัฐบาลเพราะเราทำแค่เรื่องอยากได้รัฐบาล แต่ต่อไปนี้ถ้าเราทำเรื่องที่จะได้ระบอบมันก็จะได้ระบอบ นะและก็บอกแล้วว่าระบอบมันเริ่มต้นจากการ transfer power ในวันที่นะรัฐบาลเฉพาะกาลเกิดขึ้นนั่นคือวันแรกนะ วันแรกเราคลอดระบอบประชาธิปไตยก็คือวันที่เรายึดอำนาจมาได้และเรามีรัฐบาลเฉพาะกาลไม่ใช่มีรัฐธรรมนูญนะครับ ท่านอย่าได้เข้าใจผิด รัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยเมื่อได้ระบอบแล้วเราไปสร้างรัฐธรรมนูญให้เป็นระบอบประชาธิปไตยมันง่ายเพราะว่ารัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมันจะต้องไปขึ้นต่อหลักการปกครอง5ประการของนะระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นอย่าลืมนะครับประชาธิปไตยเนี่ยนะมันไม่ได้เกิดจากรัฐธรรมนูญแต่รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเกิดจากประชาธิปไตยแต่นะประชาธิปไตยเนี่ยมันเกิดจากการต่อสู้การโค่นล้มนะการโค่นล้มเผด็จการลงไปมันถึงจะได้ประชาธิปไตยและรัฐบาลเฉพาะกาลนั่นคือตัวนะครับตัวเริ่มต้นของระบอบประชาธิปไตย แต่ต้องเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลภายใต้ระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่รัฐบาลเฉพาะกาลคสช.นะคสช.ก็เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลนะครับนี่นะ ผมพูดอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยนะเพื่อชี้ให้ท่านเห็นว่า ถึงแม้เราไม่มีอาวุธไม่มีปืนแม้แต่กระบอกเดียว แต่ถ้าเราใช้จุดแข็งของเราคือการเมืองนำการทหาร เราไม่ไปใช้จุดอ่อนของเราที่จุดอ่อนของเราคือการทหารนะเราไม่ใช้หยิบยกเรื่องการทหารมาแต่เราจะใช้การเมืองเนี่ยทำลายการเมืองเขาจนย่อยยับจนในที่สุดเกิดแนวร่วมมหาศาลทั้งประเทศนะครับและพร้อมใจกันลุกพร้อมกับประสานกับทหารตำรวจของฝ่ายปฏิวัติหรือของฝ่ายเปลี่ยนระบอบนะครับเข้ายึดอำนาจคืนจากกษัตริย์นะสำหรับกษัตริย์นั้นก็เอาไว้พิจารณาไปตามความเห็นของนะครับรัฐบาลเฉพาะกาลและประชาชนในตอนนั้นนะแต่แน่นอนครับระบอบกษัตริย์จะไม่มีอีกต่อไปนะครับระบอบกษัตริย์อีกไม่มีอีกต่อไป สำหรับพวกขุนศึกของระบอบกษัตริย์เก่าๆที่ทำผิดอะไรไว้แน่นอนครับจะต้องถูกดำเนินการตามเหตุตามผลและตามแนวทางของฝ่ายประชาธิปไตยนะครับไม่ใช่ว่านะไม่ใช่ว่าหลังจากนี้แล้วจะไปนิรโทษกรรมให้กันทั้งหมดไม่ใช่ครับเข้าใจผิดการนิรโทษกรรมเขาจะนิรโทษกรรมเขาจะปล่อยเฉพาะนักการเมืองหรือว่านักโทษการเมืองเขาเรียกว่านักโทษการเมืองไม่ใช่นักการเมืองเขาจะปล่อยเฉพาะนักโทษการเมืองที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและติดคุกติดตาราง แต่ไอ้พวกที่ยังไม่ติดคุกติดตารางแต่ว่าเป็นพวกเผด็จการนะพวกที่สังหารหมู่ประชาชนอะไรต่อมีอะไรพวกนี้จะต้องได้รับโทษครับดังนั้นเนี่ยนะ อย่าได้เข้าใจผิดคิดว่านะ พอหลังจากที่ประชาชนได้อำนาจแล้วก็จะเลิกแล้วต่อกันไม่เอาอะไรแล้วเอาแค่ว่าได้เป็นประชาธิปไตยแล้วก็พอแล้ว ไม่ใช่ครับนะ ไอ้อย่างนั้นเนี่ยท่านคิดเอาเองนะแต่ว่าหลักการปฏิบัติจริงๆเนี่ยนะใครผิดนะผิดยังไงก็ว่าไปตามผิดแล้วก็นะครับเขาจะไม่ใช้วิธีการฆ่ากันเขาจะใช้แนวทางนะสันติวิธี นะเอาไปติดคุกก็เป็นสันตินะเหมือนกับพวกประยุทธ์จันทร์โอชาพวกนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยร่วมมือกันฆ่าพี่น้องคนเสื้อแดงถึงวันหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องได้รับการลงโทษ นะ ดังนั้นวันนี้ที่เขาเองเนี่ยนะที่เขากลัวประชาธิปไตยมากเนี่ยเพราะเขากลัวตรงนี้ครับเขารู้ว่าถ้าเป็นประชาธิปไตยเมื่อไหร่และโอกาสเนี่ยนะเขาจะโดนลงโทษไงเขาจึงนะที่กระชับระบอบเผด็จการดังนั้นประเทศไทยเราเนี่ยนะรัชกาลที่9เนี่ยนะ ที่ทำให้นะระบอบเผด็จการเนี่ยนะมันเลวร้าย หนักขึ้นที่ทำให้นะให้พวกขุนศึกทั้งหลายพวกนี้มันต้องกลายมาเป็นขุนศึกที่มันจะต้องเป็นเผด็จการมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่ารัชกาลที่9กับราชินีเนี่ย ได้ให้เขาปฏิบัติหน้าที่ในการฆ่าพี่น้องประชาชนนะฮะ และเสร็จแล้วไอ้คนที่ฆ่าพี่น้องประชาชนนี่ก็กลัวนี่ครับเป็นประชาธิปไตยเมื่อไหร่ก็กลัวเขาจะเช็คบิลนะฮะซึ่งโดนเช็คบิลแน่เนี่ยมันก็เลยวันนี้ไอ้คนพวกนี้ก็นะตกกระไดพลอยโจรแล้วจึงจำเป็นที่จะต้องนะรักษาระบอบเผด็จการไว้ให้เต็มที่เพราะว่ากลัวตัวเองว่านะถ้าเกิดตัวเองนะหลุดจากอำนาจเมื่อไหร่แล้วเป็นประชาธิปไตยเมื่อไหร่แล้วกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะโดนนะโดนติดคุกตลอดชีวิตนี่แหละครับท่านผู้ฟัง ดังนั้นไอ้ทหารพวกที่กลายเป็นทหารที่ฆ่าประชาชนเนี่ยถ้าพูดตรงๆนะถ้าไม่มีระบอบกษัตริย์เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าทหารที่จะไปฆ่าประชาชนอย่างนั้นเนี่ยนะโดยการชุมนุมประท้วงไล่รัฐบาลและถูกฆ่าเนี่ยนะ ผมคิดว่าไม่น่าจะมี เพราะประเทศประชาธิปไตยเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับ คนไปประท้วงเขาไม่ฆ่ากันนะฮะเขาไม่เอา sniper ไปซุ่มยิงเหมือนยิงข้าศึกนะ แต่ที่เมืองไทยที่เป็นอย่างนั้นได้อย่าไปโทษทหารเพียงอย่างเดียว ผมไม่ได้หมายความว่าผมนะไม่ได้ไปบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ผิดนะผิดครับไอ้คนที่ลงโทษเนี่ยนะสั่งให้ลูกน้องไปฆ่าพี่น้องประชาชนเนี่ยมันผิดอยู่แล้วครับ แต่ว่าไอ้ทหารที่กล้าออกคำสั่งอย่างนี้ที่ไปทำกันอย่างนี้เนี่ยนะ มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ประชาธิปัตย์อย่างเดียวครับถ้ากษัตริย์ไม่เอาด้วยไม่เห็นด้วยรัชกาลที่9ไม่เอาด้วยไม่เห็นด้วยไอ้พวกนี้ไม่กล้าทำหรอกครับ ดังนั้นก็พูดกันให้หมดเปลือกก็คือว่านี่นะครับผลพวงจากระบอบกษัตริย์ที่เรามีระบอบกษัตริย์อย่างนี้แหละมันเลยไปทำให้กองทัพนั้นเป็นเผด็จการมากขึ้นไปอีกเพราะว่าเราเอากองทัพเนี่ยไปไว้เป็นกองทัพของพระราชา กษัตริย์เป็นจอมทัพไงนี่แหละครับถ้าเป็นกองทัพของประชาชนเขาไม่ฆ่าประชาชน ดังนั้นการที่กองทัพมันโหดเหี้ยมอำมหิตเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปนะเอาความผิดไปไว้ที่กษัตริย์ไม่ใช่ นะไอ้ผู้นำกองทัพเหล่านั้นมันผิดอยู่แล้วครับแต่ว่านอกจากผู้นำกองทัพเหล่านั้นที่ผิดอยู่แล้วเนี่ยนะ ก็ตัวกษัตริย์เนี่ยแหละครับที่เป็นปฐมเหตุที่เป็นต้นเหตุนะที่ทำให้กองทัพนั้นกลายเป็นเผด็จการแบบสุดๆเหมือนทุกวันนี้ในประเทศไทย นะครับดังนั้นเรื่องเผด็จการทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยนะครับ นะมันมาจากระบอบกษัตริย์จริงๆไม่ใช่อะไรก็ไปโยนให้ระบอบกษัตริย์นะเพราะว่าถ้าไม่มีระบอบกษัตริย์เนี่ยนะครับทหารไทยก็ไม่เหี้ยมอย่างนี้นะครับเพราะว่าทหารไทยพื้นเพจริงๆแล้วมันนะโดยเฉพาะพวกที่ฆ่าท่านเนี่ยนะก็พวกนะพวกระดับจ่าระดับเนรทั้งนั้นนะ ที่ไปซุ่มยิงท่านเนี่ยคนพวกนี้ก็มาจาก นะชาวไร่ชาวนามาจากพ่อแม่เป็นชาวบ้าน เขาไม่ได้จงนะไม่ได้มีอะไรกับประชาชนแต่เขาถูกสั่งถูกปลูกฝังนะว่าให้มาฆ่าเราว่าพวกเรานี่คือศัตรูพวกเราเนี่ยนะคือคนที่นะเป็นศัตรูกับเจ้านายเขาเนี่ยแหละทั้งที่เขาจริงๆแล้วเจ้านายของกองทัพเจ้านายพวกนี้ก็คือประชาชน แต่การสร้างจิตสำนึกในทางที่ผิดนะ การสร้างจิตสำนึกและความเข้าใจผิดให้กับทหารนี่แหละครับระบอบกษัตริย์ละระบอบกษัตริย์นี่แหละที่สร้างความเข้าใจผิดและสำนึกให้กับทหารแบบผิดๆจนทหารซึ่งเป็นลูกหลานของชาวไร่ชาวนานะ ทหารของประชาชนก็กลับมาฆ่าประชาชนอย่างทุกวันนี้ทั้งหมดเนี่ยมาจากระบอบกษัตริย์นั่นเองนะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะ ผมได้พูดให้ท่านฟังชัดเจนแล้วนะว่าเมื่อเรานะใช้จุดแข็งของเราคือการเมืองทำลายเข้าไปเรื่อยๆในที่สุดเราก็ได้แนวร่วมนะมหาศาลและองค์การนำเราก็ประกาศยึดอำนาจคืนมา พอยึดอำนาจคืนมาแล้วเนี่ยนะครับนะบอกแล้วว่าองค์การนำเนี่ยนะก็เข้าไปถึง เข้าไปถึงรัฐบาลเฉพาะกาลแล้ว รัฐบาลเฉพาะกาลก็จะปลดปล่อยนักโทษการเมืองออกมานะครับใช้คำสั่งเท่านั้นแหละเพราะว่าอำนาจรวมศูนย์อยู่แล้วนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ คำสั่งของรัฐบาลเฉพาะกาลก็ถือเป็นคำสั่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ไม่ต้องไปผ่านองค์กรอื่นอยู่แล้ว ดังนั้นแค่คำสั่งนั้นนะมีผลนะมีผลเป็นทั้งนะครับเป็นทั้งกฎหมายเป็นทั้งคำพิพากษาและเป็นทั้งนโยบายในการบริหารประเทศนะคำสั่งของรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยเห็นไหมครับแค่คำสั่งเนี่ยนะเป็นทั้งนโยบายของรัฐบาลเป็นทั้งกฎหมายนะของสภา และก็เป็นทั้งคำพิพากษาเป็นไปในตัวเลยครับสั่งให้ปล่อยนักโทษการเมืองนะที่ถูกคุมขังอยู่ครับนอกจากนั้นแล้วก็สั่งให้สร้างนะรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยขึ้นมานะครับ สร้างรัฐธรรมนูญยังไม่พอครับภายใต้ที่รอการเลือกตั้งใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่นั้น รัฐบาลเฉพาะกาลจะต้องใช้อำนาจเบ็ดเสร็จทำลายล้างอิทธิพลและอำนาจมืดนะในท้องถิ่นที่รับใช้นะระบอบเผด็จการกษัตริย์ให้หมดเกลี้ยงด้วย ถามว่าทำไมต้องไปทำลายล้างอิทธิพลอำนาจมืดที่สนับสนุน ระบอบราชาธิปไตยระบอบกษัตริย์ครับ อันนี้คือหัวใจของการสร้างประชาธิปไตยนะครับ เพราะว่าแค่คุณยึดอำนาจมาได้แค่สร้างรัฐธรรมนูญและให้มีเลือกตั้งใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะไม่พอนะ ก่อนมีการเลือกตั้งจะต้องไปล้างทำลายอำนาจอิทธิพลท้องถิ่นที่ไปสนับสนุนเจ้าทั้งหมดออกมา เพราะนั่นคือตัวอุปสรรคที่สำคัญ ที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยที่ทำให้อำนาจสูงสุดเนี่ยมันไม่ไหลไปอยู่ที่ประชาชน ตราบใดที่ยังมีอำนาจอิทธิพลท้องถิ่นนะตราบใดที่ยังไม่มีเนวินชิดชอบหรือตระกูลชิดชอบคุมอีสานตราบใดที่ให้พ่อเลี้ยงคนนั้นคนนี้คุมเหนือตราบใดที่ให้นายหัวคนนั้นคนนี้คุมทางใต้อยู่นะอิทธิพลพวกนั้นถ้ายังอยู่เมื่อไหร่เนี่ยนะอำนาจสูงสุดของปวงชนจะไปอยู่ที่ผู้มีอิทธิพลพวกนั้นและพวกนั้นแหละครับจะทำให้ผีดิบคืนชีพมาอีกเหมือนคณะราษฎรมาแล้ว ดังนั้นการปฏิวัติในประเทศไทยการเปลี่ยนระบอบในประเทศไทยวันนี้นั้นนะครับ มันจะต้องทำเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นขั้นเป็นตอนอย่างที่ผมบอกไม่ใช่นึกเฮฮาสนุกปากจะพูดอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับนะ เราจะต้องจัดการอย่างเป็นระบบมันถึงจะนำไปสู่การเปลี่ยนระบอบได้จะต้องมีรัฐบาลเฉพาะกาลแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะปล่อยนักโทษการเมืองแล้วยังไม่พอสร้างรัฐธรรมนูญแล้วยังไม่พอต้องไปล้างอำนาจอิทธิพลท้องถิ่นนะครับที่สนับสนุนระบอบเผด็จการให้สิ้นซากเพื่อให้ประชาชนเนี่ยนะครับ นะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับ นะเสรีภาพอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่เสรีภาพของประชาชนไปถูกกักเอาไว้ที่เจ้าพ่อ นะนี่แหละครับท่านผู้ฟังครับเขาเรียกว่าการถ่ายโอนอำนาจนะสูงสุดเนี่ยไปสู่ประชาชนเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญ ไม่อย่างนั้นและการเลือกตั้งเสรีจะเกิดขึ้นไม่ได้ไม่อย่างนั้นแล้วรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจะเป็นนะรัฐบาลของประชาชนที่แท้จริงไม่ได้มันจะกลายเป็นรัฐบาลตัวแทนของแก๊งอิทธิพลอำนาจมืดนะนั่นแหละครับ
ครับผม
นี่แหละผมพูดไว้อย่างนี้เนี่ยหมายความว่าในถึงวันนั้นถ้ามีการเลือกตั้งภายใต้ระบอบประชาธิปไตยวันนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับเขาจะนะออกไปเลือกตั้งเพราะเขารู้ว่าวันนี้กูจะได้เลือกนะ กูจะได้เลือกตัวแทนของกูเข้าไปจริงๆไม่ใช่ว่าเลือกเข้าไปแล้วถูกใครมาล้มอีกทีหลัง นี่นะครับ ก็ขอให้ได้เข้าใจว่าเราไม่ได้ปฏิเสธการเลือกตั้งแต่การเลือกตั้งภายใต้ระบอบเผด็จการนั้นนะครับกับการเลือกตั้งหลังจากที่เรามีการเปลี่ยนระบอบแล้วนั้นมันจะต่างกันอย่างสิ้นเชิงผลประโยชน์นะมันจะเกิดขึ้นก็เมื่อเป็นการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นครับเอาละคุณยุทธวันนี้
ครับ
ผมพูดไว้ให้เกลี้ยงหมดเลยนะให้เห็นชัดหมดแล้วนะไม่ต้องมาถามกันนะเปลี่ยนระบอบทำยังไงทำยังไงเนี่ยนะ ไอ้บางคนก็ไปโฆษณาเลยถ้าเป็นอย่างนี้แล้วถูกต้องถ้าไม่เป็นอย่างนี้แล้วไม่ถูกแล้วบางคนแหมมาด่าผมเองนะ ผมก็ยังขำเลยคุณด่าผมผมไม่ว่าหรอกแต่ที่คุณบอกว่าไอ้ของผมพูดนี่มันไม่ใช่และของคุณใช่นะไอ้อย่างนั้นเนี่ยนะผมขำนะเพราะไอ้ที่คุณพูดมานั้นน่ะนะ คุณแค่ไปนะไปได้ซองยามาซองหนึ่งและในซองนั้นเนี่ยนะไม่ได้มียาด้วยแต่ที่หน้าซองนี่เขาเขียนว่ายายี่ห้อนี้เนี่ยนะแก้ได้สารพัดโรคและคุณก็เชื่อยายี่ห้อถ้าคุณไม่ได้มีเนื้อยาอยู่เลยเนี่ยของผมเนี่ยยาของผมเนี่ยนะมันเป็นยาที่ให้คุณทั้งหมดเลยนะมีสรรพคุณยังไงประกอบขึ้นด้วยอะไรดังนั้นเนี่ยนะใครที่มาด่าผมว่าเนี่ยนะ ไปยืนเช้าขึ้นมาอาบน้ำแล้วดูกระจกนะดูกระจกนะแล้วก็ดูตัวเองเถอะมั่งแม่ไอ้แก่ๆทั้งหลายแหละที่ชอบด่าผมอะนะเอาละ
ครับผม